ซ่อมผนังเป็นรูบวกสีลอกล่อน ดูเลยหนึ่งนาที เริ่มจากแซะสีที่ล่อนออกก่อนให้หมด แล้วปัดทำความสะอาด จากนั้นทำการซ่อมรูก่อนด้วยสิงห์ฟิลเลอร์แพด เอส อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ผสมให้เข้ากันตามสัดส่วนที่ขึ้นไว้ ตักขึ้นมา โป้ลงไปเลยให้เต็มร่อง เกลี่ยแต่งให้เรียบ ทิ้งไว้ให้แห้งสนิท แล้วทำการขัดแต่งให้เรียบด้วยกระดาษทราย ปัดฝุ่นออก ขั้นตอนต่อไป เราทำการทาน้ำยากันซึมสิงห์ เอส ดับเบิลยู ศูนย์ สาม หนึ่ง เพื่อป้องกันความชื้นที่ขึ้นมาจากพื้น ทิ้งไว้ให้น้ำยาแห้งสนิท แล้วใช้สิงห์สกิมสีขาวสำหรับงานซ่อม เอส เค ศูนย์ สอง อาร์ ทำการฉาบทั้งหมดสองรอบ ทิ้งให้แห้งสนิทแล้วขัดแต่งด้วยกระดาษทรายละเอียดเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบ ปัดฝุ่นออกและทำการทาสีทับตามขั้นตอนปกติ เสร็จเรียบร้อยสวยงาม มองหารูไม่เจอแล้ว ลองไปทำตามกันได้เลย
Singhamortar.